หนึ่ง สอง ถึงแล้ววังโศกเย่เย่เย่ถึงแล้ววังโศกเย่เย่เย่ เคยมาแม่นบ่ เฮ้ยทุกคน
นี่ครับ บรรยากาศ สวนพุทธศาสตร์ครับ เราวังโศกนี่เองครับ
แม่เล็กแม่
อยู่ป่าหมองเฮา
แม่เล็กแม่เต้าหูแล้วแม่เล็กทำไมมือน้ำมันสิท่วมถนนเต้าหูเพราะว่าฝนมันสิตก เฮ้ยน้ำมันก็ท่วมถนนบกที่ไหนล่ะ เนี่ย ที่ไหน
สวัสดีครับ หนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเล่นสวนพุทธศาสตร์เนาะ
มันสะพานมั้ง
หรือว่า ดงฟ้าห่วนครับ บ้านผมเอิ้นว่าวังโศกครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำพี่น้อง หลังจากพายุ โนอึลเข้า 2-3 มื้อครับ
ต้นไม้อันนั้นหายไปเลยอ่ะจะจมลงไป เดี๋ยวต้องมันคือทำไมมันจมอ๋อ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
การเนี่ยเบิ่งต้นไม้ที่เราไปเหยียบเนี่ย
ว่าน้ำไหลไปไหนเนาะ น้องเต๋อน้องเก๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับสาวเล็กก็มาครับ
อีถึงการเนี่ยเติมมองเขียวยางย่างไปละมองหันมันจะเป็นทางเป็นทางเป็นไหมเราไม่จะจมลงไป
ลงบ่ได้เด้อครับ
อันนี้บันได
อ๋อสงสัยมีคนไม่เหยียบเยอะหนักมันก็เลยจมลงไปเองว่ะ
นี่ครับ
คนแบบหลาย
น้ำมันระดับมันสูงมาก
โอ้วัยรุ่นก็หลายเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศน้ำ โอ้ย พุ้นนะ น้ำหลายพี่น้อง นี่บรรยากาศตอน 4 โมงแลงครับ ระวังตกเด้อ เต๋อ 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 ห่วย ลงไปยังล่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา น้ำไม่น่ะหำ ใครอยากมาชมสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้เด้อครับเด้อ มันจะอยู่หลังสวนสัตว์อุบลครับ สวนตัวนี้ ที่ผมบอกไปนะครับ ป่า 4,000 ไร่ครับ เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ก่อนหม่องนั้นมันเป็นสวนเด้ นั่นแม่น่ะ แต่ก่อนหม่องนั้นเป็นสวนเด้อน่ะ ก็หม่องที่เฮาไปลอดห่วงกันนั่นเด้ ก็หม่องที่เฮาไปลอดห่วง
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีหม่องพักผ่อนครับ ศาลา มีพันธุ์ไม้ต่างๆ ให้เฮาเบิ่งเนาะ อยู่สวนพฤกษศาสตร์นี่ หรือว่าดงฟ้าห่วนครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ น้ำก็ขุ่นแน่นะพี่น้อง ว่าฝนตกพายุเข้าหั้นนี่เนาะ
เปียกเลยดิ ถอด
โอ้ เสี้ยนเกิดมันเปียกนะครับ เออ แต่ว่าจะเล่นนะเด้อ มันมีปิงเนี่ยครับ
เนี่ย น้ำขุ่นปานนี้ ฮะ น้ำเนาะ น้ำมันขุ่นปานนี้ มันก็บ่เจอตัว บ่เห็นมันใสเด้
อุ้ย น้ำอะไรครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ สาวเล็กพาลูกไปไต่สะพานใหม่ครับ หันมา หันมา เล็ก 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 หันมา หันมา ได้เฮ็ดหน้าปก หนึ่ง สอง
แต่ว่าบอกเธอนี่สั่นๆ เลย
เทียนเตอเพิ่นย้านเนาะครับ
เฮ้ย พี่จะออกหน่อย แล้วแกไปหาพ่อ แม่ไปหาพ่อมา
ห่วย ห่วย อย่าแล่น สิมื่นโลก
ไปหาพ่อตัว
เดี๋ยวกูลงมาถ่าย
อิหยัง
นั่น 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 นั่น
คอยย่างมา คอยย่างมา
ไม่ มันก็ดีสิ ตกใจไปเลยวะ
ตา
โอ้ย เกือบ เกือบมุย เกือบไม่จะหลุด เอา เอา เกือบกู เกือบตึ้งไม่จะหลุด
บรรยากาศดีแฮงครับ ยามมื้อแลงครับพี่น้องเอ้ย
มันรู้สึกแรงจริงๆ ตรงนี้ เฮ้ย
นี่ครับ
เออ เกือบจะไปเลยอ่ะ เขาก็
พาไปหม่องสะพานไปหัวปะ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เขียวขจีคือเก่า มาเบิ่งว่าน้ำหลายบ่ ก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันไหลหนีเบิดล่ะ หลังจากพายุเข้ามื้อหนึ่งเนาะ จะใส่เบิ่งเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะ มึงเตี้ยพี่น้อง ไปเบิ่งหม่องฝายเขาเคยเฮ็ดไว้เนาะ
เฮ้ย มันนี้
ไม่เล็กแม่เอาไม่เต๋อ
เฮ้ย เต๋อ มันนี้
เต๋อ เต๋อเอาไปใส่กระเป๋ารถให้
เต๋อเคยใส่ดูของจริงบ่
นี่คือใส่ดู
นี่ได้ใส่ดูของจริง นี่มึงนี่
มาไม่เล็ก
ตอนนี้เฮาก็มาอยู่หน้าหนองเขยครับ
ไว้มึงหันนี้เด้อ
เต๋อใส่ดูด
ก็เต๋อ เต๋อเอาไปไว้มึงนะ
เก๋อ ลอยข้ามไปเลยเก๋อ ลอยข้ามไปเลย ลอยข้ามสะพานไปเลย
แล้วมันรู้อีหยัง
บ่มีหยัง เป็นดินทรายซื่อ
โอ้ย เดี๋ยวมันเสียสักวันที่จะมา
ก็เห็นแม่เลย
เอาลงไปนั่นเล็ก
ลงมาไหม ถอดเกิบ
ลงมา ลงมา ลง
ไม่ หนูลงแต่หนูถอดเกิบ
ไอ้ก็อยากเกิบ
มา
ฮะ
มันบ่เป็นหยังดอก มันมีแต่ปลา
ไม่อยากเล่นกับปู
มีปูดอก
มันบ่มีปูยังวะ
มันตื้นตื้น
ไปลอยข้ามไปเลย เก๋อ เก๋อ ลอยข้ามไปเลย เอ้า ไปติล่ะ ให้แม่พาเขาข้ามไปน่ะ
หนูกลัว ตาเตยาน
นี่มาหม่องนี้นี่ ห้ามน้ำจังหลายนี่ หม่องใต้สะพานนี่
แสดงว่าด้านนั้นน้ำขุ่นใช่ไหม นี่น้ำใส โอ้ ต้นเลย
นี่ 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 ลอยไปเลยนี่ ลอยแบบพ่อลอยนั่นเลยโล
เหนื่อยมาก ลอยแบบวีด
ก็ลอยเอามือคานไปนำพื้นไปโลด เออ นั่นล่ะ
แล้วก็ไปหา
เด้แม่มานะ เอาเกิดก็บ่นำกด
เกิดสิขึ้นโรงงานนี้เลย
เกิดแล้วเกิดมาจับเลย
โอ้ย จับสักหน่อย
ทำไมอ้วน
ไม่เอา เฮ้ย ต้องปลา ปลา
เอาดิล่ะ
ปลา
จับเอาไหมล่ะ
ปลา
ไปจับดิล่ะ
ไปจับดิล่ะ เกิดไปตก
ไม่ตายเหรอ
ก็มี
ไปเข็ง
ไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่ปลา
กลับมาหมุนเขาซะ เดี๋ยวมาให้
แล้วขอโดดก่อนเด้อ แล้วขอโดดก่อนเด้อพ่อ
ครับ หนึ่ง สอง เอ้ย อ้าว
เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาเลย นับเลยนับก่อนเลย เอาเยอะเยอะ
คนยังคืออ้วนฮะ เห็นแตาดาก ดากดาก
อ่ะตาตัวเลยว่ะ
จอยมาจอย
หนึ่ง
โอ้น้ำท่อยังนี่พากันโดด
มันมีตะปู นั่นนี่น่ะ มา นับก่อนเลยเพื่อนนับ
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยเหยียบน้ำนี่
ได้ละ โอ้ย
เหยียบตอนไหน
มีหอยอัน หอยถือ เอาเลยเอาเลย
โดดปุ๊บเดี๋ยวไปโดดไกลที่นี่โดดไกล
ดูเด้อหนึ่ง สองสาม
โอ้ยไก่โว้ย
ตาตาโดดไกลๆ
นี่โดดเรือน้ำแตกกระจาย
ตุตะ เอา
แม่มาโดดด้วยกันสิ แม่ก็มาโดดด้วยกันสิ
ไปสิ
แม่นั่ง ขาหนู แม่ครับ
หนึ่ง สอง สาม
นับ แม่
หนึ่ง สอง สาม
ไม่การเปิดด่ากันเด้อ
หนึ่ง
ด่าจะคิว
สอง สาม
หนูก็เตะ
เออ
วิชาน้ำระเบิดตุ้ม ทอร์นาโด
โอ้ยคือดังคักดูนี่จุกโดด
พายุทอร์นาโด
เสียนเกลือ
พายุงวงช้าง
ได้แน่นี่มองมันมาเลย
จากนี้ออก
เปียกบ่ล่ะแม่
เอาแม่ วิชาน้ำกระจุย วิชาน้ำกระจุย แรงมาก จุ๋มจุ๋ม แล้วก็ วิชาน้ำกระจุย เหินฟ้า ชุบชุบ ชุบ
โอ้
วิชาว่ายน้ำเปรียบเหมือน
โอ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ
วิชา น้ำกระจุยเหินฟ้า จ๋า วิชาน้ำกระจุยแรงไฟฟ้า จุ๋ม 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 วิชา
ไปไป เดี๋ยวไปตลาดอยู่ไปเร็ว
วิทยา
โอ้ ไอ้อีกคนละรอบละไป
เอาก่อนเลยเด้อ เอาก่อนเลย หนึ่งสองสาม ขอกระโดดอีกสามรอบ วิชาทอดมิดทันดอก
เอาด่าก่อน
โอ้นั่นวิทย์ โอ้ย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ หลังจากพายุเข้าเนาะ ก็ ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
หนูไปเล่นตรงนั้น